ยังคงอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับถึงแม้ว่าวันนี้น้ำมันดีเซลจะปรับขึ้นราคานะครับแต่ว่าเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรพี่น้องเกษตรกรก็ยังคงขายราคาเดิมครับ โดยวันนี้นะครับน้ำมันดีเซลปรับขึ้นนะครับราคาลิตรละสองบาทส่งผลให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเนี่ยปรับสูงขึ้นแต่ว่าก็ยังคงขายราคาสินค้าเกษตรในราคาเดิมถึงแม้ว่าทั้งราคาน้ำมันปุ๋ยและวัสดุในการปลูกพืชนะครับจะปรับขึ้นซึ่งก็เป็นทางเลือกให้สำหรับพี่น้องประชาชนชาวสงขลาที่มาอุดหนุนซื้อผักผลไม้ของเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานหลายปีครับ นายชัยยาชุมพรางอายุ สี่สิบห้า ปีครับเกษตรกรในอำเภอหอยโข่งนะครับก็กล่าวว่าวันนี้น้ำมันดีเซลนะครับขึ้นราคานะครับสองบาทต่อลิตรนะครับแล้วก็มีผลกระทบในการที่จะนำสินค้านะครับทางการเกษตรมาขายที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดสงขลาซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นสำหรับการเดินทางแต่ว่าสินค้าเนี่ยยังคงจำหน่ายราคาเดิมครับถึงแม้ว่าต้นทุนเนี่ยจะขึ้นมาเล็กน้อยทั้งค่าปุ๋ยและค่าวัสดุในการปลูกนะครับทางด้านการเกษตรครับ
สำหรับตลาดเกษตรกรจังหวัดสงขลา เกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัย เปิดจำหน่ายทุกวันอังคารและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาบริเวณด้านข้างสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา เขตเทศบาลนครสงขลา ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดสงขลาแห่งนี้ เนื่องจากมีความมั่นใจสินค้าของเกษตรกรที่นำมาขาย เป็นสินค้าที่ปลอดสารพิษ และได้มีการรับรองคุณภาพจากทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาครับ